เอาล่ะเลือกอะไรดีนะ รู้แล้ว ทำเค้กที่อร่อยที่สุดให้หนูหน่อยนะคะ ไม่มีปัญหา แดนนี่หลานคิดอะไรได้ ผมมีไอเดียดีๆแล้ว ผมต้องการเครื่องกดหมากฝรั่ง อืมอร่อยจังเลย สุดยอด โอ้ เอาล่ะใส่หมากฝรั่งทั้งหมดใส่ในเครื่องปั่น และจากนั้น ก็ปั่นให้เข้ากัน ไปเลย แบบนี้แหละดีขึ้นเยอะ ทีนี้ ใส่ส่วนผสมของหมากฝรั่งทั้งหมดใส่แม่พิมพ์ และผมจะทำฐานเค้ก เจ๋งเลย ทีนี้มาเพิ่มไฟกันสักหน่อย เชฟคุณย่าไม่ต้องห่วงฮะ แค่ต้องการละลายหมากฝรั่งเท่านั้น สุดยอดต่อไปเอาตรงกลางของเค้กออกและเทหมากฝรั่งเหลวลงไป จากนั้นคลุมด้วยฟองดองสีชมพู และก็ติดฉลากของหมากฝรั่ง คุณย่าดูเค้กของผมสิฮะ โอ้เก่งมากจ้ะหลานย่าเอาสตรอเบอรี่ไปสิ ย่าภูมิใจมากแต่ว่าจะใส่สตรอเบอรี่ลงไปในพาย และจากนั้นก็เพิ่มแยมเชอรี่ เยี่ยมมาก ดูน่ากินสุดๆทีนี้ ตัดหัวใจออกจากแป้ง และก็เอามาปิดพายไว้ น่ารักจังเลย ที่เหลือก็แค่เอาพายไปเข้าเตาอบได้ คุณย่าเร็วมากเลย ช่างเถอะ มาประกอบเค้กของฉันกันดีกว่า มันจะเป็นสีรุ้งกับครีมวานิลลา ใช่แล้วฉันทำเค้กหลายสี ดูสิมันสดใสแค่ไหน ทีนี้ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก สุดยอด ทีนี้เอาเลื่อยไฟฟ้าของฉันออกมาตัดตรงกลางออกไปเลย เชฟขอร้องหยุดเถอะฮะ พอฉันทำงานฉันไม่ได้อะไรเลยนะ เอาล่ะค่อยๆเอาตรงกลางออก และจากนั้นฉันต้องการเครื่องกดลูกกวาดสกิทเทิลส์ เททุกสีออกมา และจากนั้น ไส้ก็เกือบพร้อมแล้ว คลุมเค้กด้วยฟองดอง แต่ว่ายังไม่หมดนะ ทีนี้ตัดตกแต่งด้วย อุ่นสักหน่อย หรือว่าร้อนกว่านี้ไปเลย ฉันชอบที่เผา เท่านี้ก็เรียบร้อย ดูสิ มันสวยงามแค่ไหน ติดที่เค้ก เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว พายของย่าก็พร้อมแล้วเหมือนกัน กลิ่นหอมเหลือเกิน กินให้อร่อยนะจ๊ะเจส สุดยอด มาเริ่มจากพายกัน โอ้โห มีสตรอเบอรี่ด้วย อืม อร่อยจังเลย และต่อไป มาลองเค้กก้อนนี้กัน มันสวยมาก โอ้โห ข้างในเป็นเค้กหลากสี และยังมีลูกกวาดด้วย อะไรกันเนี่ย มันคือลูกกวาดสกิทเทิลส์ ต้องแบบนี้สิ เค้กแสนอร่อย เอาล่ะ แล้วเค้กก้อนนี้ล่ะ อืม ไส้ไหลน่ากินมาก อืม อืม อร่อยจังเลย มันคือหมากฝรั่ง ฮะ สนุกจัง เอาล่ะผู้ชนะก็คือ ผู้ชนะคือเค้กก้อนนี้ พี่แดนนี่ เย้ฉันชนะแล้ว นี่เป็นเกมที่เจ๋งจังเลย อยากเล่นด้วยเหมือนกันเหรอ งั้นก็ดาวน์โหลดเกม Multi Do Sort ได้ที่ Google Play และ App Store ดาวน์โหลดแล้วมาเล่นกับเรานะ ครั้งนี้หนูต้องการ สปาเกตตี้ ทำให้หน่อยนะคะ ได้เลย ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว ฉันมีมักกะโรนีที่สมบูรณ์แบบ มันมีขนาดเล็กและก็สีสดใส เจสตัวน้อยต้องปลื้มแน่แน่น้ำเดือดรอสักห้านาทีมันก็จะสุกแล้ว เส้นสำเร็จรูปงั้นเหรอ ย่าคาดหวังมากกว่านี้เชฟ ย่าจะทำเส้นเอง สมในขวด และจากนั้นเขย่าให้เข้ากัน สมบูรณ์แบบต่อไปก็บีบแป้งที่กระทะเพื่อทำเส้นพาสต้า เราไม่ต้องการขวดอีกแล้ว คุณย่าเกือบโดนหัวผมนะ ย่าไม่ได้ตั้งใจนะ เอาละโรยถั่วที่เส้น และก็ราดน้ำผึ้ง มันช่างสมบูรณ์แบบ แดนนี่ หลานรักทำอะไรอยู่เนี่ย ให้ย่าช่วยไหม เอามาเอามา ย่ามี life hack อยู่นะ แค่นี้ ก็แกะถุงได้แล้ว หลานยังไม่เห็นว่าย่าเปิดขวดยังไง ขอบคุณนะคะคุณย่าย่าเก่งที่สุดเลย เอาล่ะผมต้องการมาร์ชเมลโล่ มันดูเหมือนสปาเกตตี้ ตกแต่งด้วยเยลลี่หมีแล้วก็ราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ และจานของผมก็พร้อมแล้ว อืม อร่อยอะ ไม่เลวจะแดนนี่อ่าและเชฟทำยังไงอยู่เนี่ย เช็ดแก้วให้แวววับ และเอาเส้นใส่แก้ว ใช้จานปิดแล้วก็พลิกกลับด้าน จากนั้นขูดชีสพาเมซานลงไป ไม่มีคำว่าชีสมากเกินไป เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว โอ้โห น่ากินจังเลย อะไรกันเนี่ย มันดูแปลกๆจัง เออ มันคืออะไรอะ ไม่ธรรมดาเลย งั้นก็มาลองกัน อืม อร่อยมากๆ ทีนี้หนูอยากลองพาสต้า มันหวานแน่ๆ อืม มันคือเยลลี่และก็มาร์ชเมลโล่ สตรอเบอรี่ด้วยนะ อร่อยมาก เหลือจานสุดท้ายแล้ว ดูน่ากิน โอ้โห อร่อยเหลือเกิน พาสต้าของคุณย่าชนะ โอ้เจสหลานรักของย่า ดีจังเลย และครั้งนี้ หนูขอ ให้ทุกคนทำเครื่องดื่ม ขอให้ย่าคิดก่อนนะ อ๋อ รู้แล้ว ย่าจะทำเครื่องดื่มที่ดีที่สุด ย่าต้องการแตงโม โอ้ ย่าต้องการแค่ครึ่งลูก แดนนี่เอาไปสิจ๊ะ แตงโม ก็ได้ ทีนี้ใช้เครื่องปั่นปั่นเนื้อแตงโมให้ละเอียด และต่อไปใส่ผลเบอร์รี่ ใส่น้ำแข็ง เท่านั้นก็ใส่หลอดด้วย พร้อมแล้วจ้า ขอบใจจ้ะเชฟ นี่คือเสียงปรบมือปลอบใจ เครื่องดื่มของฉันจะโดดเด่นที่สุด ใส่ไอศครีมนม และมาร์ชเมลโล่ลงไป ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน เทใส่แก้ว และตกแต่งแก้วด้วยมาร์ชเมลโล่เหลว ติดสายไหม แล้วก็เสียบหลอด และโดนัทสีชมพู เพิ่มวิปครีม มัชเมลโล่วิปครีม และมัชเมลโล่และโอริโอ แต่ว่านี่คือถังเปล่าไม่ต้องการแล้ว โอ้สุดยอดนี่แหละที่ผมต้องการ ตกแต่งแก้วด้วยคาราเมลเหนียว มันสวยมาก สุดยอดไปเลย และจากนั้นก็เทแฟนต้าลงไป และใช้หลอดขนมแทน เรียบร้อยเจสลองเลย ว้าวเครื่องดื่มดูเจ๋งจัง หนูจะเริ่มจากแก้วที่สดใสใบใหญ่นี้ก่อน อืมหนูชอบมากเลย หลอดก็กินได้ด้วย เจ๋งมากๆและนี่คืออะไรอะแตงโมปั่นงั้นเหรอ โอ้ สดชื่นจัง หนูชอบมากๆทีนี้ได้เวลาลองเครื่องดื่มแก้วสุดท้ายแล้วอลังการมาก อืม น้ำอร่อยคุกกี้โอรีโอหนูก็ชอบฟลามิงโก้ก็หวานมากๆเอาล่ะเชฟเป็นผู้ชนะ เจสไม่เอานะ มันง่ายมากเลยนะ สวัสดีทุกคนเดี๋ยวเล่าเกี่ยวกับเกมใหม่ให้เธอฟัง Multi Do Sort นี่คือเกมที่ดีที่สุดในโลก เธอสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play มาเล่นด้วยกันนะ มันต้องสนุกมากแน่นอน